สวัสดีกับทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้วก็อยู่กับรายการ ทีซีตามเกมแล้วก็อยู่กับเกม Ark Craft O Dino นะครับผมอันนี้คือเรียกย่อๆนะ ถ้าเรียกเต็มๆ Ark Craft Survival Dinosaur นะครับ เสียงที่เขาดีมากเลยนะครับผมแต่ผมใส่หูฟังอยู่ก็เลยไม่ค่อยได้ยินเสียงนะครับเดี๋ยว เราจะนิวเกมกันเลยดีกว่า มาสดๆร้อนๆนะครับผม ไม่รู้ yes มั่วๆเลยผม ซึ่ง มันก็จะมีการหนึ่งครับผมที่ แป๊บขอลองใช้เกมก่อนนะครับผม ตัวเกมเขาก็ดีนะครับผมภาพนี่ก็สวยอยู่เหมือน Minecraft เลย เว้ยมันชาวป่า มันจะมีที่ให้เราไปนะครับผม มีขวานซึ่งมันก็จะมีอีกอันนึงนะครับผมก็คือ มันสามารถ เล่นกับเพื่อนๆได้นะครับผมก็คือจอยนะครับผม แต่ผมไม่ได้โหลดมานะครับเพราะมันมีแต่ สัตว์โลกของเรานะครับ ไม่ต้องตัดนะต้นไม้ต้นเมอ ไปดูหินกันก่อนดีกว่าครับผม มีการต่อยด้วยครับ เอ็ดก็วิ่งช้าจังเลย ดูท่าวิ่งโยโย อะไร เขาชี้เลยเนี่ย อ๋อนี่แล้วก็เผา เราได้กองไฟมาหรือยังนะครับ ก็ไม่รู้นะครับผมเพิ่งเริ่มเล่นใหม่ๆครับ โอเคเราจะ ปรับความเข้าใจกับ ARK นี้ไปนะครับผม จริงนะมันก็ไม่ใช่เกมแบบ เขาเรียกว่า ARK นะครับผม เราเก็บต้นไหนอยู่เนี่ย อ๋อ ต้นนี้นะครับผม ต้นนี้เก็บได้ไหม ไม่มีให้เก็บนะครับ โอ้ ไดโนเสาร์ อย่างที่ผมบอกไปนะครับผม ก็คือ ไอ เกมเนี่ยมันจะมีไดโนเสาร์มาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะฆ่าไดโนเสาร์ อุ้ยแย่ละอุ้ย อุ้ยโหด มันโหด มันโหด ลงน้ำแล้ว อุ้ยมันโหดมากเลยครับผม มันไม่ตามเรามาครับ แล้วทำไมถ้าลงน้ำเราเป็นแบบนี้ อยู่นั่นนะครับผม โอเค เราจะมาเก็บเบอร์รี่กินกันก่อนนะครับ ก็เหมือนเกม ARK นะจริงๆอะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดต้นไม้กัน อันนี้ตัดไม่ได้ อะไรนะ เดี๋ยวผมขอปรับความเข้าใจกับเกมนี้กันนะครับผม ระหว่างที่ปรับความเข้าใจไปตอนนั้นก็กินไปสัก 4 นาทีกันแล้วนะครับ มาปรับความเข้าใจกันก่อนนะครับผม เอาไปว่า part แรกของเรานะครับผม เราจะไป ฆ่าตัวนั้นให้ได้ก่อนนะครับ เยอะ ปัดเริ่มแล้วปัดเริ่มแล้วต้องสู้สุดชีวิต ฮะ แล้วไม่มีหลอดเลือดเหรอ หรือว่าผมเป็นอมตะอาตีไปเรื่อยๆ ใช้เวลาตีไปก่อนนะครับ ผมขอตัดคลิปก่อนนะครับ ใครบอกว่าเราเป็นอมตะ ก็ขึ้นแบบเนี้ย เฮ้ย สำหรับใครอย่าลืมกดไลค์นะครับผมนะผมช่วงนี้ผมจะเอาไปหาวิธีเล่นเกมนี้นะครับผม สำหรับวันนี้บ๊ายบาย